วันพุธที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชมรมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายได้ขับเคลื่อนโครงการอบรมให้ความรู้ด้านกฎหมายนโยบายของจังหวัดเชียงรายและอำเภอเชียงแสน แก่คณะผู้บริหารเทศบาลและสมาชิกสภาเทศบาลในเขตอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมสยามไซแองเกิล ตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย
ผมเองก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านทุกๆหน่วยงานรวมถึงท่านเลยนะครับ ให้ในตัวเราผมเองก็ จะเรียนในเรื่องที่ผ่านมา อย่างนะ คือตัวผมเองนั้นจะได้ตัวผมเองเป็น กรรมการจะได้นั่งตามอัธยาศัยสักครู่นึงนะครับ เราต้องขอต้อนรับท่านนายอำเภอเชียงแสนนะครับผม ท่านเลขานุการนายกเทศมนตรีท่านที่ปรึกษาเกียรติของทางราชการให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น ครับ อำเภอเชียงแสนแก่คณะผู้บริหารเทศบาลและสมาชิกเทศบาลของอำเภอเชียงแสนที่จะเกริ่นนำให้ท่านนำไปคิดดังนี้นะครับผม อย่าทิ้งคนที่เคยสู้เคียงข้าง อย่าลืมคนที่ร่วมสร้างทางยิ่งใหญ่ อย่าละเลยคนที่ดี มีน้ำใจ อย่าลืมเป็นผู้ให้เมื่อได้ดี เรียนท่านคณาสิทธิ์เนื่องล่าท่านนายอำเภอเชียงแสนประธานในพิธี
โดยมีนายพลภพ มานมนตรีกุล นายกเทศบาลตำบลเวียงประธานชมรมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอเชียงแสน เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการ และนายคฑาสิทธิ์เนื่องล่า นายอำเภอเชียงแสน เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการและได้ร่วมมอบนโยบายของจังหวัดเชียงรายและอำเภอเชียงแสน โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้บุคลากรผู้บริหารและสมาชิกสภาท้องถิ่นได้เพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการบริหารงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมไปถึงพัฒนาศักยภาพของบุคลากรผู้บริหารและสมาชิกสภาท้องถิ่นให้มีความพร้อมในองค์ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องเป็นแนวทางการปฏิบัติหน้าที่และบริหารราชการและสร้างระบบราชการให้เกิดความโปร่งใสยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม
ในเรื่องการสังคมนะครับ ในเรื่องของตรงนี้สูงมาก นะครับอันนี้ เชียงแสนนี่เกือบโดนอ่ะเพราะฉะนั้น
ท้องถิ่นอำเภอเชียงแสนของเรานะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็กราบสวัสดีนะครับท่านนายกเทศมนตรีทั้งห้าแห่งทั้งสี่แห่งนะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกสภาเทศบาลทั้งห้าแห่ง แล้วก็ท่านปลัดเทศบาลเจ้าหน้าที่ทุกท่าน นะครับ ผมนายพภพมานะมนตรีกุลนะครับ นายกเทศมนตรีตำบลเวียงในนามของประธานชมรมท้องถิ่นอำเภอเชียงแสนนะครับ ก็ได้ ประชุมพร้อมกันครับท่านนายก ทั้งห้าแห่งทั้งเจ็ดแห่งนะครับเขาจะมีตำบลศรีดอนมูลและก็ตำบลบาซักอยู่ในกลุ่มของท้องถิ่นอำเภอเชียงแสนตัวนะครับบังเอิญทางศรีดอนมูลเนี่ยมันอยู่ในช่วงของใกล้จะหมดวาระนะครับเราต้องทำงานร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดี ของท้องถิ่นเฮาที่ได้เชิญสมาชิกสภาทุกท้องถิ่นนะครับ ได้มาพบปะและก็ได้มาพูดคุยกัน วันนี้นะครับในการอบรมนะครับทางท่านท้องถิ่นอำเภอได้จัดวิทยากรที่จะได้มาให้ความรู้เหมือนท่านนายอำเภออุตเกียนะครับเขาเป็นพี่น้องชาวบ้านเขามีใจจิตอาสาเขามีกำลังใจที่อยากจะมาทำงานให้กับชุมชน นะครับให้กับตำบล นะครับ อยากจะขอพวกเราร่วมช่วยกันนะครับ ในส่วนของท่านสจมาแล้วเนาะจะเป็นป้ายศูนย์รวมของเจ็ดท้องถิ่นนะครับ แล้วก็สีลูกแต่ละสีเนี่ยก็จะมีความหมายของเจ็ดท้องถิ่นที่เขาได้ร่วมใจกัน สร้างขึ้นมาในนามของชมรมท้องถิ่นอำเภอเชียงแสนนะครับ วันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นโอกาสดีและขอขอบคุณนะครับท่านนายกนะครับท่านผู้บริหารและสมาชิกสภาทุกท้องถิ่นนะครับ ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันในการจัดอบรมในครั้งนี้นะครับ
โดยมีเนื้อหาการอบรมเกี่ยวกับ ป้องกันปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และการดำเนินคดีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน
แต่มาได้ขออนุญาต
วิทยากรโดยนายหนังแสงเพชรไพบูลย์ สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเชียงราย
สำหรับ
ความรู้เกี่ยวกับการยื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายในการเลือกตั้ง วิทยากรโดยนายชูชาติสุขสงวนผอ.สำนักงานกกต.ประจำจังหวัดเชียงราย
จาก เคยเป็นที่ปรึกษามาแบบถึงห้าปี ก็ได้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายแผนและงบประมาณนะครับของสำนักงานเพราะว่าเป็นลูกคนไทยที่เกิดแล้วก็
และความรู้บทบาทหน้าที่ของอปท.ตามกฎหมายระเบียบหนังสือสั่งการ การประชุมสภาท้องถิ่น วิทยากรโดยนายเจตณรงค์อินกัน ท้องถิ่นจังหวัดเชียงราย
เสียงนี่นะกรรมการครับเออเอามองกล้องนะครับมองกล้อง
ทั้งนี้ในระหว่างการอบรมได้มีการลงนาม
ภาพสวยงามภาพสวย
บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ
งาม
เอ็ม โอ ยู เรื่องโครงการอบรมให้ความรู้ด้านกฎหมายนโยบายของจังหวัดเชียงรายและอำเภอเชียงแสน
นะ เป็นอะไร
แก่คณะผู้บริหารเทศบาลและสมาชิกสภาเทศบาลในเขตอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
ปกติเสียง นะน้อง เอาเพียง นะครับเพื่อที่จะสมัคร
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เสียง
ระหว่างเทศบาลตำบลเวียง ร่วมกับ เทศบาลตำบลเวียงเชียงแสน
เอาเลยครับ ห้ามเดี๋ยวเขามาห้ามเดี๋ยวเขามาห้ามเลย
เทศบาลตำบลโยนก
เป็นแบบ
เทศบาลตำบลบ้านแซว เทศบาลตำบลแม่เงิน
เรียบร้อยนะ
ซึ่งมีความประสงค์ที่จะดำเนินโครงการอบรมให้ความรู้ด้านกฎหมายนโยบายของจังหวัดเชียงรายและอำเภอเชียงแสนแก่คณะผู้บริหารเทศบาลและสมาชิกสภาเทศบาลในเขตอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด